สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับรายการอยู่แค่เริน ดิฉันนางสาววิภาวดี ยี่สุ่นแสง ตอนนี้เราอยู่กันในชุมชนบ้านเหนือคลอง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาพบกับวัฒนธรรมในสงขลาที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นั่นก็คือเต้าคั่ว หรือในภาษาใต้นะคะ จะออกเสียงว่าเท้าคั่ว หลายคนนี่อาจจะเคยได้ยินหรือเคยรู้จักกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ มันก็คืออาหารท้องถิ่นของชาวสงขลานั่นเองค่ะ แต่ว่าวิธีการทำหรือว่าเกร็ดความรู้ของเต้าคั่วจะเป็นพันพรือนั้น ไปรับชมกันเลยค่ะ
เต้าคั่วนะคะ มาจากคำว่าเต้าหู้หรือเต้าหู้แข็งทอดนั่นเองค่ะ เป็นอาหารท้องถิ่นของชาวสงขลา อาหารจานเดียวประเภทนี้ของชาวสงขลา บางก็เรียกว่าสลัดทะเลสาบ แต่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ เรียกว่าโรจา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดา ชัยวงศ์ค่ะ และวันนี้เราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่วันวิสา ชัยวงศ์ค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณแม่วันวิสานะคะ จะมาเป็นแขกรับเชิญในการให้ความรู้ในเรื่องเต้าคั่วค่ะ คุณแม่เคยทำเต้าคั่วขายอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เต้าคั่วถือเป็นของดีของสงขลาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นเบื่อเต้าคั่วนะ คือมันไม่ค่อยมีขายทั่วไปนะ นานๆ แต่ว่ามาสงขลาถึงจะได้กิน ถึงจะทำ คือถ้าว่าเด็กๆ มาสนใจแบบนี้ คือแม่ก็ดีใจเลยวันนี้นะ คือมันเป็นภูมิปัญญาของสงขลา ของจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งแม่ยินดีที่ว่าจะให้ความรู้แก่เด็กๆ กันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้วัตถุดิบก็พร้อมแล้วค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วไหมคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราทำอะไรคะ
เราต้องอันนี้เอาเส้นไปลวกก่อน
อันนี้ลวกนานไหมคะ
ประมาณไม่นานเท่าไหร่ค่ะ ให้พอเส้นมัน <laughs> ให้เส้นมันแข็งนะ ถ้าเส้นมันแข็งงั้นมันจะกินไม่อร่อย
อันนี้ทำอะไรต่อคะ
ลวกผัก
ลวกผัก ผัก มีผักอะไรบ้างคะที่ต้องลวก
ผักบุ้งกับถั่วงอกค่ะ
สองสิ่งใช่ไหมคะ ถั่วงอกนี่ถ้าสมมติว่าไม่ลวกได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ มันจะไม่หรอย
อ๋อ มันไม่หรอย
ค่ะ มันจะทำให้ มันจะออก
กลิ่น
ใช่ค่ะ
มันจะเหม็นเขียวใช่ไหมคะ ต่อไปเราทำอะไรคะ
ทอดเต้าหู้ค่ะ
อันนี้ต้องแบ่งครึ่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ มันจะได้ทอดง่ายๆ
อันนี้เราทอดกี่ชิ้นคะ
วันนี้สามชิ้นค่ะ ทอดให้มันเหลืองกรอบเลยค่ะ
อันนี้ทำอะไรต่อคะ
ละลายแป้ง
อ๋อ ต้องใช้น้ำเย็นในการละลายแป้งเหรอคะ ทำไมต้องใช้น้ำเย็นนะคะ
จะให้มันกรอบค่ะ
ค่ะ แล้วก็นำแป้งลงไปทอดในน้ำมันที่ว่าร้อนๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็ทอดให้แป้งมีสีเหลืองกรอบแล้วก็สวยนะคะ แล้วก็ตักขึ้นใส่จานพักไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ไปตกแต่งจานกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบที่เราทำกันเล็กเดียวได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแลวิธีการกินกันนะคะ ว่าเป็นพันพรือค่ะ ขั้นตอนแรกต้องใส่อะไรบ้างคะ มีแตงกวา มีผักบุ้ง มีถั่วงอกค่ะ
เส้น
อันนี้ก็คือเต้าคั่วที่เราทอดไว้เล็กเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถึงก็ใส่ไข่เป็ด
หมู
แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบใช่ไหมคะ ราดน้ำเขียวที่ว่าเราทำไว้เล็กเดียว
เนี่ยขายได้สุดมาจากแม่เฒ่านะ จากแม่ จุดเด่นของเต้าคั่วนี่มันจะกุ้งทอด แล้วก็น้ำซอสมันค่ะ เดิมๆ มันคือเปรี้ยวหวานนะ ชื่อเดิมๆ มันนั้น ถึงขนาดว่าตามแบบมายุคสมัยใหม่ คือเขาจะเรียกว่าเต้าคั่ว เพราะมันมีเต้าคั่ว เต้าหู้นะคะ เต้าหู้บ้าน แต่คนภาคใต้เขาจะเรียกว่าเต้าคั่ว อันเลย น่าจะเป็นแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะ เต้าคั่วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ทำง่าย แล้วก็วัตถุดิบหาได้ทั่วไปในชุมชนค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรอนุรักษ์อาหารแบบนี้ไว้เพื่อให้มันคงอยู่สืบไป แล้วก็เป็นการสนับสนุนคนในชุมชนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้อยู่แค่เรินขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ